ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ฉันอยากเล่าหนีเที่ยว จะพาทุกคนไปที่สุโขทัย EP นี้เราจะตั้งชื่อ EP ว่า กินเที่ยวสนุกจุกๆที่สุโขทัยนะคะ EP นี้อาจจะมีหลาย part หน่อยเพราะว่ามันค่อนข้างจะไปหลายที่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยๆทยอยดูกันเนาะว่าเราจะไปไหนกันบ้าง อย่าลืมติดตามเรานะ
ทุกคนสถานีแรกของเราที่กินข้าวเที่ยงที่นี่นะคะคือ JK Station รวมความอร่อยนะคะ ก็จะมีทั้งกาแฟทั้งข้าว แล้วก็มีหัวรถจักรเขาเรียกว่า คาเฟ่สถานีรถไฟเนาะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
วันที่เรามานี่เป็นวันที่มีลูกค้าค่อนข้างจะเยอะนะทุกคน ถ้าจะให้ดีนะแนะนำว่าไปสั่งอาหารข้างบนก่อนนะคะและในระหว่างรอเนี่ยก็ไปเดินถ่ายรูปในสถานที่ที่เขาจัดไว้ให้นะ จะเป็นหัวรถจักรหรือโดยบริเวณรอบก็ได้นะคะ มีพื้นที่ให้เราได้ถ่ายรูปเยอะมากเลย ที่นี่ค่อนข้างดีเลยค่ะ เพราะว่าที่จอดรถ จอดได้หลายคันมากและอาหารที่ได้รับมาเนี่ยก็อร่อยทุกอย่างเลย เราไม่ได้สั่งเยอะเนาะแต่ก็อร่อยทุกอย่างจริงๆ ฝากไว้ด้วยนะคะ JK Station ค่ะ ทุกคนเรามาถึงที่พักแล้วนะคะ บ้านนาต้นจันโฮมสเตย์นะคะ ข้างๆเลยจะเป็นร้านกาแฟสดนะ เรามาทานกันได้ เสร็จเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงกัน โอเคเราเดินเข้ามาถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ ก็ ธรรมชาติเป็นธรรมชาติมาก ร่มรื่นมากเลยค่ะ คิดว่าคืนนี้น่าจะนอนแบบฝันดีแน่นอน อากาศน่าจะเย็นนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นบ้านไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนนี่คือสิ่งที่เขาเตรียมไว้ต้อนรับเรานะคะ ก็จะเป็นน้ำขันใหญ่ขันน้อยไว้ย่อยเนาะแล้วก็ผลไม้ต่างๆนานานะคะ ทุกคนโอ้ดูน่ากินมากเลย แล้วก็ เห็นที่เสือนี้ไหมคะที่เสือเนี่ยเดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันตรงนี้นะคะ เขาจะเตรียมข้าวให้เรากินตรงนี้นะ เข้ามาชมห้องนอนกันนิดนึงค่ะ ห้องนอน 1 ห้องสามารถนอนได้ 2 คนนะคะ ก็จะมีพัดลมมีแอร์ให้ แต่ข้อแม้ของการเปิดแอร์คือ ถ้าห้องไหนเปิดแอร์จ่ายเพิ่ม 300 นะจ๊ะ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วที่เนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์เลยก็ได้เพราะอากาศมันเย็นอยู่แล้วนะ โอเคสำหรับตรงเนี้ยห้องมันก็อยู่ได้นะ ไม่ได้แย่นะคะ อันนี้เป็นกับข้าวมื้อเย็นมื้อแรกที่เรามาถึงนะคะ ก็จะมีต้มข่าไก่ไข่เจียวนะคะ แล้วก็น้ำพริกไข่เค็ม หน่อไม้ผัดไข่ ปลาทอด แล้วก็น่าจะเป็นลาบนะ น่ากินมากเลยทุกคน หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วนะคะ แม่หญิงก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว พร้อมไปลอยกระทงกันเลยค่ะ
ทุกคน ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินไปงานลอยกระทงของสุโขทัยกันนะ แต่ทีเนี้ยรถติดมาก แล้วก็ เขาจะมีรถสองแถวไว้รับ เข้างานใช่ป่ะ แต่ทีเนี้ยรถขาออกที่จะมารับเราอ่ะ มันติดมาก รถไม่ขยับเลย เราก็เลยต้องเดินเข้าไป โดยประมาณแล้วมันจะแบบประมาณ 1-2 โล ก็เดินไหวนะ ก็เดี๋ยวพอเข้าไปถึงเดี๋ยวเราไปดูงานกันนะคะ ว่างานเขาจะยิ่งใหญ่แค่ไหนเนาะ คนถึงได้มาเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวตามไปดูข้างในกันเลยค่ะ ทุกคนที่เมื่อกี้เราบอกว่าเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะคะ ตอนนี้มีคนใจดีให้เรา ขึ้นรถไปด้วย เดี๋ยวไปดูข้างในกันเนาะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ทุกคนตอนนี้เรามาถึงงานแล้วนะคะ เดี๋ยว จะถ่ายบรรยากาศงานให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ อาจจะ ไม่หมดนะ แต่ว่าเห็นแวบๆแล้วมีโคมไฟ อยู่ข้างหลังเราเนี่ยค่ะ เป็นสะพานโคมไฟนะคะ ก็จะมาถ่ายรูปกัน เป็น ใส่บาตรสะพานบุญนะ ก็เดี๋ยวเราพาไปดู บรรยากาศกันนะคะ
สะพานนี้เป็นสะพานที่มีคนมาถ่ายรูปเยอะมากนะคะ เพราะว่าเขามี โคมไฟประดับนะ ถ่ายรูปออกมาก็จะสวยเลยนะคะ เดี๋ยวแอบ แทรกภาพนิ่งมาให้ดูนะว่าถ่ายออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนพอเดินเข้ามาข้างในงานแล้วนะคะ ก็จะมีร้านค้ามากมายเลยค่ะ ขายสินค้าเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องเงินหรืออื่นๆนะคะ เราก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะ พอถึงประลัมพิธีแล้ว มันก็จะแบบ สวยมากจริงๆนะทุกคน เขาก็จะแบบมี ยิงเลเซอร์อะหรือสปอตไลท์ไม่แน่ใจนะ ขึ้นบนฟ้ามันก็จะดูสวยนะคะ แล้วก็จุดเทียนริมขอบสระแล้วก็ไปปักในสระ ทำให้แบบ ได้บรรยากาศมากอะสมคำล่ำลือค่ะ ที่บอกว่าลอยกระทงสุโขทัยสวยมาก เก็บบรรยากาศภาพนิ่งมาให้ดูค่ะทุกคน เพราะว่าถ่ายวิดีโอแล้วมันมองไม่ชัดเนาะ ก็อาจจะดูไม่สวย แต่ถ้ามาดูจริงๆสวยมากค่ะ อลังการมาก ถ้ามีโอกาสก็ลองมาดูนะคะ เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ค่ะ เที่ยวเมืองไทยเงินทองไม่รั่วไหลนะคะ วันนี้ลอยกระทงเสร็จแล้วต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ไปแล้วรักทุกคนนะ อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ เดี๋ยวพบกับ part ต่อไปนะ สวัสดีจ้า